สวัสดีค่ะนิชานะคะออนิชาธนพวานะคะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ลูมิเนสอย่างถูกต้องกันค่ะผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะก็คือ Youth Restoring Cleanser นะคะหยดคลีนเซอร์ลงมานะคะที่ฝ่ามือประมาณ1เหรียญบาทตีให้เกิดฟองแล้วเราจะใช้ฟอง สัมผัสกับผิวหน้าพยายามนะคะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการถูแรงแล้วก็ถูนานนะคะเพราะว่าถูแรงเกินไปนานเกินไปอาจจะทําให้เกิดการระคายเคืองได้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้ล้างน้ําออกให้สะอาดที่สุดตรงนี้สําคัญมากๆเลยนะคะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นตัว Rejuvenation ซ e ั่ม um นะคะซึ่งจะเป็นเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์ผิวแล้วก็ทำให้ผิวเราแข็งแรงเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะหยดนะคะเซรั่ม1ปั๊มให้นวดในลักษณะยกผิวขึ้นยกผิวขึ้นนะคะนวดจนกว่าเนื้อเซรั่มจะซึมลงสู่ผิวสเต็ปต่อมานะคะก็คือจะเป็นตัว f o r e s t e Skin r i t h t e r นนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้ผิวเราขาวก็จางสหยด f o r e s t นะคะหปั๊มเช่นกันแล้วก็ น,ะะนวดลงไปที่ผิวหน้านะคะก็นวดจนกว่าเนื้อเซรั่มซึมก็เป็นการจบขั้นตอนของการใช้ f ฟร์เรค่ะขั้นตอนต่อมานะคะถ้าเป็นตอนเช้านะคะหลังจากเราใช้เซรั่มทั้ง2ตัวเสร็จแล้วนะคะตัวต่อมาก็คือ Daily Moisturizing c o m p l e x ซึ่งจะเป็นตัวบำรุงสำหรับตอนเช้านะคะหยด1ปั๊มนะคะแล้วก็แตะลงไปที่บริเวณข้างแก้มก่อนนะคะเนื่องจากว่า คนไทยส่วนใหญ่เป็นผิวผสมทีโซนจะมันเราจะเน้นในบริเวณช่วงข้างแก้มนะคะเพื่อให้ความชุ่มชื้นที่ข้างแก้มหลังจากนั้นที่เหลือที่มือค่ะให้เรานะคะก็มาลูบบริเวณ t ีโซนก็เป็นการจบขั้นตอนการดูแลผิวในช่วงเช้าค่ะถ้าเป็นช่วงเวลากลางคืนนะคะสเต็ปการใช้ก็เหมือนเดิมนะคะล้างหน้าด้วยคลีนเซอร์แล้วก็ใช้เซรั่มต่อด้วยฟอเรส แล้วหลังจากนั้นนะคะเราจะใช้ตัวนี้นะคะ Advanced Night Repair ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวในช่วงกลางคืนนะคะให้ใช้ภายนี้นะตักเนื้อครีมหลังจากนั้นนะคะให้เราแตะลงไป5จุดแล้วก็นวดนวดจนกว่าเนื้อครีมจะซึมลงไปนะคะก็เป็นการจบขั้นตอนการดูแลผิวในช่วงกลางคืนค่ะ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นการใช้ผลิตภัณฑ์ในช่วงแรกนะคะแนะนำว่าใน1สัปดาห์แรกนะคะให้ใช้เฉพาะตัวเซรั่มก่อนนะคะเพื่อปรับสภาพผิวให้ผิวเราเซลล์ผิวของเราแข็งแรงก่อนนะคะหลังจากนั้นค่ะสัปดาห์ที่2เริ่มปรับมาใช้ตัวครีนเซอร์นะคะถ้าเป็นผิวมันนะคะ ให้ใช้คลีนเซอร์เซรั่มนะคะประมาณ2สัปดาห์นะคะสัปดาห์ที่3ก็ให้เริ่มใช้ตัว Forest Skin b r i g h t e r e r แล้วก็ตามด้วยตัว Daily Moisturizing Compact นะคะครบ1เดือนก็ให้ใช้ตัว d v v n n e e Night Repair ได้เลยนะคะสำหรับผิวแห้งนะคะสามารถใช้นะคะ f t r e s t s k i n b r i g h t e n e r ในสัปดาห์ที่2นะคะควบคู่กับ การใช้ Daily m o i s t u r i z i n o m p m p l e x ในสัปดาห์ที่2เช่นกันนะคะเพื่อเป็นการปรับสภาพผิวควรใช้ตามขั้นตอนที่แนะนำนะคะ